เฮ้ยอะไรอะแซย เพียบเลย เอาทรายไหมครับ
เอาเอามาก่อนครับ
เอ้า ไม่กินยาอันนี้ทำไมเนี่ย อะไรวิ่งกันไปบวกสลามก่อนก็ได้
Table and Chair โอเคจะมีโต๊ะกับเก้าอี้
เฮ้ย นี่ไม่ได้หาเรื่องลงน้ำเองเนี่ย โดนผลักลงมา เซ็งเลย โอ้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 ตีแรง
อ่าตอนนี้เราทำการย้ายบ้านของไกด์นะ
อ่ะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสลาม ตีทีสิบเลย โหดไปไหนเนี่ย โอ้โห
อะไร
เลือดเหลือสิบสามครับ มาเดี๋ยว อะไรกลางวันนะ หรือเย็น กลางวันหรือเย็นอะตอนเนี้ย
กลางวัน
เหมือนเสียงเพลงมันเปลี่ยน
อ๋อแสดงว่าเองอยู่ลึก มันจะเป็นเสียงใต้ดิน
อ๋อ
นี่ถุงสำลีกับถุงมือ
โอเค รู้สึกว่าจะลงมาลึกพอสมควร จนจะขึ้นไม่ได้ละ ออกเก็บเข้าใหม่ สู่เดิม โอเค กลับมาในเกมอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย ไม้ค้างไว้ เก็บ โอเค เราจะกลับไปช่วยสร้างบ้านต่อ
เมื่อไหร่ไกด์จะมา
เชิญ <laughs> เชิญเลยไหมล่ะ มันต้องให้เราไปเชิญ
ไม่ต้อง
ไม่พูดเล่น โอ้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 ทำไมมันขึ้นเพิ่งขึ้นว่า แกอยู่ใน Terraria เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไร เออ ต้องไปดูซะหน่อยแล้ว โอ้โห
มีดาวสองอันไหมอ่ะ
ตอนนี้ทำไมผมไม่เห็นหลอดมานาผมเลย
ก็ยังไม่มี
ห่อเอาเคลป่ะ
ม เอาเอามา
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเอาแล้วค่อยบอกเลย
มีแซนเยอะเลย
ยังขี้เกียจขวด มียี่สิบสี่อันหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาทำกระจก เราเอามาทำเป็นยัน มีมีเหล็กอยู่ใน กล่อง
อ่าฮะ ขอคราฟดาบสักหนึ่งอัน
แนะนำอย่าครับเกาะ
อ่า เอาพวกอไว้ในนี้นะ คราฟกระจกเลยปะ ไม่เอาทรายไว้ในนี้แค่นั้น
อ้าว มันคืออะไร แปลว่าอะไร
ฮะอะไร
ตัวหนังสือที่มันขึ้นมา สีฟ้า
Left the N หนึ่ง อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เวลา อะไรวะไม่รู้
เอาอไว้นี่ เฮ้ยสลามเข้าบ้าน ลืมปิดประตู ยุ่งละ
ไม่เป็นไรมันก็มาแหละ
ครับจับครับยังไง ต้องขึ้นไปข้างบนนะ อ๋อ anvil ใช่ป่ะ
ด้านล่าง อ่า
anvil anvil ครับดาบมันต้องใช้เหล็กกี่อัน
ดาบ แปดอัน
แปด
มีเท่าไหร่
มีอยู่ในตัวแค่สอง เอ๊ะทำไมกล่องไม่ขึ้น
เจอมีดแล้วเนี่ย
อ๋อ Iron broadsword โอเค
โอ้ย
<laughs> เตียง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 มันคาบอย่างใด
อ้าว เอาค้อนเก็บอ๋อ
ฮะอะไรอ่ะ
ไม่มีไม่มี
โอเค ไปลุยกันต่อ
เฮ้ยเอายาสปีดไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ อู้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  แหลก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  โอ้ดีขึ้นเยอะเลย
เฮ้ยขอซีดนะ
อ่ะ เราขอเห็ดอ่ะ
ไม่ต้องการซีดเพราะมันเป็นกระสุน
อ๋อ เฮ้ยหิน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 
ไอ้ หินมีเต็มบ้านเต็มเมือง
เอ้ยสามก๊กมา มาครบสามสีเลย
<laughs>
เออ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อะไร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  ไม่เปลี่ยนเป็นดาบอะฮะ อ๋อจัดไม้อยู่ด้วย
บวกสดเลย
ชอบโดดแอสซัสซินนี่
โอ้
อันธนูไฟไว้ก่อนเดี๋ยวไปได้ซีดอ่ะ
มียาแมงมุมกี่อัน
สิบหก ไอ้นี่ใหม่กะ เป็นไรนักหนาสลัมน้ำเงินเนี่ย
โอ้เฮ็ด
มีอะไรเยอะแยะนะฮะไอ้สลาม ลงไป ลงไปลงไปลงไป ลงไป หลับไปหมด โนกินเห็ดไปได้แล้ว
อืม
ทำไมต้นไม้แถวนี้ไม่ค่อยมีใบกันเลย ฮะ
อืม
ไอ้เขาเยอะไปทิ้งเดี๋ยว ไอ้คอนเออ ไอ้เขาอีกเอองง อ่านอะไรไม่รู้ช่างไหม เฮ้ยทำทำไมมัน drop เป็นธนูไฟวะ
อ๋อมันจะสุ่ม drop นะธนูไฟจะ drop ยากกว่าธนูหิน
เอออ่ะ drop ยากกว่าแล้ว drop สองนัดละ
เขา drop ที่หรอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสองสองเราสุดท้าย no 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 กินเห็ดก่อน กินไม่ได้อีก
เราต้องรอหนึ่งนาที
ครบแล้วนะ เออดี ไม่ต้องมานะ เออเออ ทำคอมโบประสาน ได้สุดยอดจริงๆสองตัวนี้ ว่าขี้เกียจเดินไปเดินมาฮะ
โอ้ยล่วง
มีเรื่องกันแน่ ฮะใครเซตไทม์ล่ะ
เอา
อ๋อฮะ
ซื้อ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  นี่สลามโดนที
ฮัลโหล
เฮ้ย jungle
บันนี่ <coughs> เจอบันนี่
เราเจอ jungle ด้วย
จอจออ๋อไม่โดนช่างมันนะเราจะปล่อยมันไปนะ จะฟัดละ กระจุยไปตัวหนึ่งกระต่าย ไอเครื่องปั่นสารนี่ไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่เรามันจะทำให้คาได้เยอะขึ้น
ดูสิ ครับเตียงได้ยัง ซิลค์ เสือ
เฮ้ยเฮ้ยนกฮูกนกฮูก
เค้ก oh no
โอ้ยตีได้ตั้งสิบแปด เฮ้ยลุย jungle กันนะ
อ่ะฮะ เห็นแล้วลกหูลกตาเอาทิ้งดีกว่า มีสีอย่างนี้ด้วย
อะไรวะ
<laughs> สกายแลนด์ สกายบ็อกดิ
โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย